ครับผม
อ่ะสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหวันนี้รูปเกมฉายแทบจะจบเลย
ครับผม
โดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่ายังหมดอยู่ครับ
หมดยกไหนครับ
หมดยกปลายยกสี่ครับ
ปลายยกสี่เนาะแล้วก็เหมือนคู่ชกก็ไม่เดินเข้าหาเราแล้ว ตอนนั้นเป็นไงความรู้สึกเรา
ก็
โล่งไหม
โล่งเหมือนกันครับ
เล่าถึงรูปเกมนิดนึงครับ วันนี้ได้จังหวะอะไรเลย
จังหวะฝีมือครับอ่าดักเตะ
ดักเตะนะ
ครับผมที่มือจังหวะสวยครับ
อาวุธไหนของเราที่แบบ อาวุธไหนของเราแบบ เราพอใจเลยวันนี้
ที่ว่าแข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายเลย
แข้งซ้ายวันนี้จัดจ้านเหลือเกิน
คู่ชกมาเป็นไงบ้างวันนี้
ครับ ก็มาเกินสี่ปอนด์ครับ ผมต่อให้หนึ่งปอนด์จริงๆ
อืม
เขามาแบบนี้ตลอด
ค่าตัวไป
วันนี้ถามนิดนึงวันนี้ติดทรงถอยมากไปไหม
เลยเนาะ
ก็ติดมากเลยครับ
ใช่ไหมถ้าถ้าเกมเบียดเบียดทุกที่ทุกที่นี่เราเราใช่ไหมเรารู้รู้รู้ใช่ไหม
ถ้าคู่ชกไม่หมดเป็นไงบ้างลำบากไหมยกสุดท้าย
ลำบากเหมือนกันครับ
เอาเอาได้ได้จังหวะที่ผู้ชกล้มด้วยเนาะยกสุดท้ายนะ
วันนี้ก็เก็บชัยชนะได้ทั้งสองคนเลย คนนั้นก่อนหน้านี้นี่พี่ชายหรือน้องชาย
พี่พี่ชายครับพี่ชาย
พี่ เราเป็นน้องใช่ไหม
ซ้อมที่ไหน
ซ้อมที่ราชภัฏสุรินทร์แล้วมาเก็บตัวที่เป็นตอครับ
เพชรปตอโอ้
แล้ววันนี้มีอาชีพไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้โห น่าเสียดาย
โอ้วันนี้ถือว่าแข็งมาก
เป็นไงตอนนี้ชนะชนะที่ต่อกันกี่ไฟต์แล้วครับ
เพิ่งชนะไฟต์แรกครับ เพราะว่า
แพ้มากี่ไฟต์
แพ้มาสองไฟต์เพราะว่าไฟต์ที่แล้วแพ้
เคยมาชกราชดำเนินกี่ครั้งแล้วเนี่ย
อันนี้ในรอบสามปีครับ
ในรอบสามปี
ล่าสุดชกอตกในวันนั้นนะ
ต่อยแต่อตกมาตลอดครับ
อตกนะ
เออ โอ้ตื่นตื่นตื่นไหมทีนี้ตื่นไหม
อ่า
ตื่นเหมือนกันครับ
ตื่นเหมือนกันใช่ไหมตื่นฝรั่งหรือเปล่าหรือตื่นใคร
ตื่นแสงสีเสียงครับไม่ได้ก็ไม่ได้ต่อย
อ๋อไม่ได้ตื่นฝรั่งนะฝรั่งเยอะมากนะวันนี้
ไม่ได้ต่อยมานานเหมือนกันครับ
โอ้ปกติปกติชกตามต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีไฟแสงสีเหรอ
มันก็มีครับ แต่มันเป็นงานวัดนะครับ
มีหมอลำพี่ออสมีเสียงหมอลำ
มีหมอลำด้วยไงเล่าล่าฝัน
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
เรา อ่า
ก็ขอบคุณน้องสาวสุรินทร์ที่สนับสนุนที่บ้าน
อ่า
ขอบคุณพี่เอฟอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เชียร์ผมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ตั้งเป้ายังไงอะ?